สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องครับผม สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี อ่าทางช่องซัก นะครับเลข เด็ดนะครับ ชาแนล นะครับผมพี่น้อง สำหรับงวดนี้นะครับผม ติดตามต่อนะครับผมให้พี่น้องเฮาได้รับชมกัน หรือว่าติดตามผลงานต่อนะครับผม ของปู่หกหกห้านะครับผมพี่น้อง ซึ่งงวดที่แล้วนะครับผม เข้าหนึ่งแปดเต็มๆเด้อพี่น้องครับผมถ้าพี่น้องท่านใดได้เข้ามาติดตามมารับชมเบิ่งนะครับผม ก็จะได้เห็นเนาะพี่น้องเนาะว่าเลขของปู่เข้าหนึ่งแปดเต็มๆนะพี่น้องเนาะบ่ต้องกลับเลยครับเข้าตรงๆเลยหนึ่งแปดนะครับผมพี่น้อง อ่าสำหรับงวดนี้นะครับผมก็ให้ อ่าปู่ก็ให้มาแล้วนะครับผมพี่น้องเนาะก็บ่ได้ ให้ต้องให้พี่น้องเฮา เอฟ ซี เฮาได้รอนานนะครับผมแอดมินก็นำมาให้พี่น้องเฮาได้ติดตามได้รับชมกันเบิ่งต่อ สำหรับงวดวันที่สิบหกนะครับผมอ่าพฤษภาคมนะครับผมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เนาะพี่น้องเนาะ อ่าก่อนอื่นนะครับผมพี่น้องจะเข้าไปติดตามไปรับชมเบิ่งแนวทางนะครับของปู่หกหกห้านะครับผมกับแอดมินก็ ฝากพี่น้องนะครับเข้ามาแล้วฝากกด อ่าให้กำลังใจนะครับโดยการกดติดตามนะครับผมกดไลค์กดแชร์เนาะพี่น้องเนาะ กดกระดิ่งไว้เด้อพี่น้องจะบ่ได้พลาดการแจ้งเตือนสำหรับแนวทางใหม่ๆนะครับผมจากทางช่อง อ่าซักนะครับหวยเด็ดๆนะครับผม ชาแนล นะครับผมพี่น้องเนาะ อ่าจนก่อนอื่นนะครับผมจังไดกับพี่น้องเข้ามาแล้วนะครับกับแอดมินก็กราบขออ่าขอบคุณนะครับพี่น้องที่เขามาติดตามมารับชมนะครับผมโดยดีตลอดมานะครับผม อ่าจังไดนะครับตัวเลขก็เป็นเพียงแนวทางนะครับ ปู่ก็ย้ำมาอยู่นะครับว่าเป็นเพียงแนวทางเด้อนะครับผมนะครับผม อ่ามาติดตามกันเบิ่งครับผมพี่น้องสำหรับเลขของปู่หกห้านะครับผม งวดนี้น่าสนใจตัวไหนตัวไหน มาแห้งนะพี่น้องเนาะก็ลองมาติดตามมารับชมกันเบิ่งนะครับผมซึ่งตัวเด่นนะครับเด่นสามตัวนะครับผมเอ่ออ่าเด่นสองนะครับชุดสามตัวก็มีสองห้าสองนะครับสองสามหนึ่งนะครับผมแล้วก็สองห้าแปดเด้อพี่น้องเด้อสำหรับชุดเลขสามตัวนะครับผม ส่วนเลขสองตัวนะครับผมก็เด่นแปดบนล่างนะครับผมก็มีแปดสาม แปดเจ็ด แปดเก้าแล้วก็ห้าแปดเด้อพี่น้องเด้ออ่าปู่บอกว่ากันไว้เนี่ยจักหน่อยนะครับผมว่าสั่นกันอ่าหนึ่งสอง สามสอง ห้าสองไว้นะพี่น้องเนาะ บ่แน่นะครับผมอาจจะออกตัวกันก็ได้เนาะพี่น้องก็ลองอ่าพิจารณาลองรับชมเบิ่งนะครับผมเพื่อเป็นแนวทางเนาะพี่น้องเนาะ อ่ามากบ่มากกับจังว่ากันครับผมบ่มากกะเลื่อนผ่านนะครับมากกะแคปหน้าจอจดไว้พี่น้องกันลืมนะครับผมเนาะเพราะว่าปู่ให้เร็วครับงวดนี้นะครับผมพี่น้อง ก็ลองอ่าแคปหน้าจอไว้เพื่อพิไว้เป็นทางเลือกอีกทางนึงเนาะพี่น้องเนาะ อ่าก็จังไดก็ อ่าโปรดใช้วิจารณญาณนะครับผมในการรับชมรับฟังเนาะพี่น้องเนาะก็ เด็กต่ำกว่าสิบแปดปีนะครับควรมีผู้ปกครองหรือว่ามีผู้ใหญ่นะครับผมมา คอยให้กำลังเอ่อคำแนะนำนะพี่น้องเนาะให้คำแนะนำนะครับ อ่าสุดท้ายนี้นะครับขอให้พี่น้องทุกท่านโชคดีครับผมอยู่ดีไม่แห้งเด้อครับผมจังไหนก็ฝากเป็นกำลังใจให้ทางช่องซักผ้ารวยน้ำแน่ครับผมพี่น้องก็จะอ่าติดตามหาแนวทางนะครับอ่าสำนักใดเด็ดๆอาจารย์ใดดังๆนะครับผมมาฝากมาตอนพี่น้องเฮาคือเก่านะครับผมฝากพี่น้องเป็นกำลังใจให้ทางช่องน้ำแน่เด้อพี่น้องครับผมสำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ